กูชอบเกิดตรงนี้ตลอดเลยกูเกลียดวะ เกลียดที่สุดในโลกเลยครับ
อ๋อนี่หัว นี่คอตายแล้ว
เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็ยิงผม
เหี้ยเอ้ย คือคอตายแล้วล็อกหัวนะครับ
ตายให้ตบครับผมไม่ตายให้ตบ
มีคอตายแล้วพี่
แต่ผมก็ต้องตายมัน
ยิงเล็กดีกว่าวะ
เอาละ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 
จะมัน
จะยิงผมแล้วปัญหาเนี่ยเกลียดมาก
นี่เหรอเอาเหรอ
ผมไม่ต้องสวนครับผมไม่ใช่คนดีขนาดนั้น คนนี้ก็ดีก็จริงครับแต่ผมไม่ปานีใครครับ
เล็ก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 ตัวเล็ก
ปานีไม่ปานีครับ แต่ครับ ไม่ปานีใคร ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ช่วยไหม
ปานีใคร ไม่ปานีใคร
เนี่ยสว่าง พี่หน่อยดิโอ้อะไรวะ
คนทำอะไรล่ะทำอะไรข้างบน
มีเขา
อำน้อยไอ้เหี้ย
ไปหลังเกิด